สวัสดีครับผมอาจารย์สุลต่าน ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดีไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ดีหรือจะเป็นเพจร้อยดาวกระทบดวงก็ดีผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกุมซึ่งจะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนตุลาคมปี 2563 เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาขอให้ทุกๆท่านนั้นติดตามชมได้เลยครับดวงลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคมปี 2563 จะเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยครับถ้าจะว่าไปแล้วโดยทั่วไปลัคนาราศีกุมนั้นดวงชะตาของตัวท่านเองยังมีดาวสุภเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงทำมุมดีถึงลัคนาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะจะส่งผลทำให้วิถีชีวิตในเดือนนี้ตัวท่านเองก็ยังมีคนสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็ความก้าวหน้าถือว่ายังพอเป็นไปได้แต่หากเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับก็จะมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์โคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าลัคนาของราศีกุมจะส่งผลทำให้หลายๆท่านต้องระวังมีเรื่องขัดแย้งกินใจกันกับคนรอบข้างบางท่านก็มีโอกาสที่จะห่างเพื่อนฝูงในระยะนี้ได้ด้วยครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดาวบาปเคราะห์นั้นโคจรมาล้อมหน้าล้อมหลังลัคนาราศีกุมจะส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นตัวท่านเองต้องระวังจะเริ่มมีภาระชีวิตเข้ามาความเหน็ดเหนื่อยก็จะเริ่มเกิดในระยะนี้หลายๆท่านก็ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเอาไว้บ้างบางท่านก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดเกิดขึ้นได้หรือแม้กระทั่งเจอคดีความบางท่านทำอะไรบางทีอาจจะรู้สึกเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกับขาดอิสระไปนะครับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของลัคนาราศีกุมนั้นโดยมากดาวการเงินยังมีดาวสุภเคราะห์ให้โชคให้คุณทำมุมดีถึงดาวการเงินหลายดวงครับจึงส่งผลทำให้การเงินท่านในเดือนนี้ยังดียังหาเงินคล่องได้แต่โดยมากมักจะเป็นเงินที่ต้องได้จากการแข่งขันแล้วก็ต้องลำบากตรากตรำพอสมควรกว่าที่ท่านจะได้เงินมาบางท่านก็ได้เงินประเภทชดเชยในระยะนี้ได้ด้วยครับในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดาวบาปเคราะห์พระอังคารโคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าการเงินกระดุมพระ ตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลังต้องระวังมีเรื่องเสียเงินเสียทองบางทีมักมีภาระมักมีรายจ่ายเข้ามาในระยะนี้บางท่านก็เสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างบางทีข้าวของมาเสียหายพร้อมกันในระยะนี้ด้วยครับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีกุมนั้นโดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพกรรมะการงานโคจรไปสถิตอยู่ภพที่เรียกว่าสหัชชะ จะส่งผลทำให้การงานของตัวท่านเองในเดือนนี้ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง หรือมักจะมีการติดต่อเดินทาง แต่หากทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงเข้าแล้วนะครับ ท่านก็ต้องรับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้าง บางทีต้องระวังขัดแย้งกับเพื่อนฝูงได้ด้วย ดวงชะตาของตัวท่านเองยังมีดาวสุภเคราะห์ทำมุมดีตรีโกณถึงดาวอังคารการงานในดวงชะตา จะส่งผลทำให้การงานของตัวท่านเองนั้น ยังมีความก้าวหน้าและความโดดเด่น ชีวิตก็ยังมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องการงาน ชีวิตในเรื่องการงานก็ยังดำเนินต่อไปได้ครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่มีดาวบาปพระเคราะห์โคจรเข้าแวดล้อมดาวอังคารเกี่ยวกับการงานครับ ในระยะครึ่งเดือนหลังนี้ก็จะเป็นช่วงที่การงานมักจะชะลอตัว บางท่านมีจุดเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นในระยะนี้ ต้องระวังเกิดอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งเกิดขึ้น บางท่านนะครับ หากท่านค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น บางทีนะครับต้องระวังสินค้ามีปัญหา แต่ว่าการค้าก็ยังพอที่จะดำเนินต่อไปได้ครับ สำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีกุมนั้นสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วโดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวปัตตนิคู่ครองโคจรสถิตอยู่ในภพที่เรียกว่ามรณะของลัคนาราศีกุม ในระยะนั้นคู่ครองอาจจะมีดวงเดินทางเกิดขึ้น หรือบางท่านอาจจะดูห่างๆกับคู่ครองไปสักนิด บางทีก็มักจะขัดแย้งกันได้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็จะยกออกจากภพมรณะขึ้นมา แต่คู่ครองนั้นอาจจะพึ่งพาได้ไม่เต็มที่ แต่ความรักก็ยังดำเนินต่อไปได้ครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครอง หากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนในระยะนั้น โดยมากโชคทางด้านความรักในดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น มักจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังครับ และท่านมีโอกาสที่จะพบคนที่ถูกใจและคนที่ต้องโฉลกกับตัวท่านเองในระยะนี้ มีแนวโน้มว่าอาจจะตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางทีก็เป็นคนต่างถิ่นได้ด้วยครับ สำหรับลัคนาราศีกุมนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ